ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 21 กรกฎาคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA Summer League เช้าวันจันทร์ครับมีลงสนามทั้งหมด 3 คู่ครับ และ 2 คู่หยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องจารย์เจ NBA วันนี้ครับ คู่แรกบอสตันเซลติกเจอกับ Atlanta ฮอคส์ครับส่วนอีกหนึ่งคู่ LA Clippers เจอกับทางด้านหมีดุ Memphis Grizzlies ครับโดยคู่แรกตอนตี 5ครับอีกหนึ่งคู่ตอน7โมงเช้าตามเวลาในประเทศไทย ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ 2 คู่นี้สรุปผลงานหน้าช่องเมื่อเช้านี้ครับ ก็ผิดพลาดไปทั้ง 2 คู่ครับ โดยที่คู่แรกโตรอนโตแรปเตอร์ครับทีมไร้พ่ายเจอกับราชันซาคราเมโตคิงในรอบรองชนะเลิศ NBA Summer League Playoff ครับ คู่นี้ก่อนแข่งแรปเตอร์เป็นต่อประมาณ 2 แต้มครับ ผมให้เลือกยืนฝั่งต่อโตรอนโตแรปเตอร์แต่สุดท้ายก็สู้ซาคราเมโตคิงไม่ได้ที่นำโดยเดวินคาร์เทอร์ครับ โดยคิงเอาชนะไปได้ 98-88 ผู้ทำสกอร์สูงสุดครับ เป็นทางด้านไอแซคโจนส์ครับ 36 แต้ม 6 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์แล้วก็ยังได้เมสันโจนส์ครับช่วยเสริมอีก 17 แต้ม 3 รีบาวด์สุดท้ายคิงเอาชนะไปได้แบบสวยงามครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับก็พลิกล็อกเช่นเดียวกันครับชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตสามารถเอาชนะ OKC Thunder ได้ ด้วยสกอร์ 109-80 ครับเอาชนะไปได้ถึง 29 แต้ม ทั้งที่ก่อนแข่งครับ OKC เป็นต่ออยู่ประมาณ 1-2 แต้ม คู่นี้ก็กราบขออภัยด้วยครับไปแก้ตัวกันใหม่เช้าวันจันทร์ครับ ไปกันที่คู่แรกบอสตันเซลติกเจอกับ Atlanta ฮอคส์โดยบอสตันเซลติกครับนำโดยดาวรุ่งอย่างแม็กชูกาเฮเดนเกรย์ครับ ตัวทางด้านจอร์แดนวอลช์ครับพอรู้จักกันอยู่บ้างเคยเล่นในชุดใหญ่เหมือนกันครับจอร์แดนบริดเจสแล้วก็เคนเนตลอฟตันจูเนียร์ส่วน Atlanta ฮอคส์นำโดยโคบี้บัฟกินครับนิโคลาจูราซิก จาคอบท็อปปิน เอซ่านีเวลครับแล้วก็เจคสตีเฟนโดย Atlanta ฮอคกับบอสตันเซลติกครับผลงานในการเล่น NBA Summer League ครับก็ไม่ต่างกันมากครับบอสตันชนะ 3 แพ้ 1 ส่วน Atlanta ฮอคส์ชนะรวดมา 4 เกมครับ เกมนี้ก็ถือว่าน่าจะสูสีพอสมควรครับ ทุกสำนักมองว่าฮอกเป็นต่อประมาณ 3 แต้ม เนื่องจากตั้งแต่เล่นซัมเมอร์ลีกมายังไม่แพ้ใครครับสำหรับเหยี่ยวหนุ่ม Atlanta ฮอคส์แต่บอสตันเซลติกเองครับ line-up ที่ส่งมาก็ถือว่าประมาทไม่ได้ คู่นี้ไปในแนวสกอร์สูงดีกว่าครับบาสน่าจะเน้นเกมรุกกันแบบเต็มที่ครับ 187 วันนี้น่าจะผ่านได้ โดย 1 คู่ครับ LA Clippers ครับเจอกับทางด้าน Memphis Grizzlies โดย Clipper วันนี้นำโดยแคมคริสตี้ครับ จอร์แดนมิลเลอร์ทริตินฟลาเวอร์สครับ โคบี้ซอนเยอร์แล้วก็เซนเตอร์เป็นโคนันเอนเดอร์เฮาเซอร์เหมือนเดิมครับ ส่วน Memphis Grizzlies ครับนำโดยเจเลนเวลส์กับจีจีแจ็กสันเดอะเซคันเสริมด้วยซอนพอลลินส์ในตำแหน่ง point guard และมีแคมป์สเปนเซอร์เป็น shooting guard เหมือนเดิมครับ โดยผู้เล่นชุดวงในเป็นอามันโดบาโก้ครับคอย rebound ใต้แป้นให้กับทีมหมีครับ โดยในคู่นี้ครับทุกสำนักก็มองว่าเป็นบาสที่ค่อนข้างจะสูสีครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ครับที่คิดว่าน่าจะหนีไปสกอร์สูงดีกว่าครับ เปิดมาค่อนข้างสูงเช่นกันครับ 182 แล้ววันนี้ผมว่าน่าจะข้ามฟากสกอร์สูงได้คลิปเปอร์กับเมมฟิสกริซลี่ครับ 182 วันนี้เลือกยืนฝั่งสกอร์สูงเชียร์สบายที่สุดครับสำหรับคู่ที่ 2 โดยทัศนะจารย์เจวันนี้ครับบาส NBA Summer League 2 คู่ครับบอสตันเซลติกเจอกับ Atlanta ฮอคส์187 เปิดมาสูงมากครับ แต่คิดว่าวันนี้น่าจะสูงผ่าน อีกหนึ่งคู่เช่นเดียวกันครับ LA Clipper เจอกับ Memphis Grizzlies 182 วันนี้ก็ไปสกอร์สูงทั้ง 2 คู่ไปเลย
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ